สิทธิ์ช่างต่อลพบุรีครับ
คู่สุดท้ายของ สองเจ็ดห้า Special ในรอบ Battle แปดเก็บสี่ครับ
ครับ สามพัน Pro ยังไม่ได้วิ่งนะครับ วิ่งรุ่นสุดท้ายครับ โอ้โห
ใส่เกียร์ต่อเลยไอ้หนู
นี่
เฮ้ยปอนไปแล้วกลับแล้ว กลับแล้ว อ๋อ มึง กูห้อยพระอะไรวะมั่นใจในพุทธคุณขนาดนั้นเลยเนี่ย
ขุนพงขุนแผนผมไม่ห้อยแล้ว เอาลูกเฮียแกห้อยขึ้นคอดีกว่าวะ
มั่นใจในพุทธคุณกระสุนก็แค่ดินเหนียว
เออ
พันห้า เอ็น เอ กับพันห้าเทอร์โบครับ
โบเนี่ย ช่างเขาเขาไม่วิ่งก็เรื่องเขา ในรุ่น สองเจ็ดห้า Special นะครับ
แมน
และต่อกันด้วย Ford Mazda ครับ
เรียบร้อยครับไหล ไหลจ้ะ